วันนี้เขาคิดถึงคุณไหม ราชาถือไม้เท้า แปดดาบ สิบเหรียญ แปดเหรียญ The Lover The Chariot คนที่คุณคิดถึงอยู่ตอนนี้ เขาเป็นคนที่ดูดี มีเสน่ห์ ทำอะไรก็ดูดี และเขาก็มีแพชชั่นกับชีวิตในทุกๆเรื่อง ส่วนความรู้สึกที่เขามีกับคุณ นั่นคือความจริงจัง แต่เขาก็แอบเก็บความรู้สึกของตัวเองเอาไว้ เขาควบคุมแม้กระทั่งความคิด ความรู้สึกของตัวเองที่รู้สึกกับคุณ ใจเขาคิดไปไกลถึงการมีครอบครัวที่อบอุ่น ช่วงเวลาแห่งความสุข ที่ใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณ แต่สิ่งที่เขาทำได้ในตอนนี้ก็คือ ยังคงเดินหน้าต่อไปในความสัมพันธ์อย่างมั่นคง อย่างสม่ำเสมอ เคยปฏิบัติกับคุณแบบไหน ก็ปฏิบัติกับคุณแบบนั้น แต่ความรู้สึกลึกๆ ในใจที่เขามีกับคุณมันคือความรัก อยากดูแล อยากปกป้อง อยากมีกันและกันอยู่แบบนี้ และต่อให้ระยะทางระหว่างคุณกับเขาไกลกันมากแค่ไหน หรือมีความแตกต่างกันมากแค่ไหน มันก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคเลยสำหรับเขา เพราะใจของเขามันอยู่ที่คุณ นางฟ้าบอก Deception มีบางคนที่ไม่ยอมพูด ไม่เปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองออกมา Reconciliation เขาคือการกลับมาของคนในอดีตของคุณ Forgiveness ให้ให้อภัย Big Happy Change กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้น และถ้าเขาบอกคุณได้ เขาจะพูดกับคุณว่า I look for you everywhere. เขามองหาคุณในทุกๆที่ที่เขาไป และ The timing just wasn't right for us. เวลานี้มันไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมเลยสำหรับเราทั้งสองคน